อาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีการอาหาร คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์
จะได้เป็นการพัฒนาท้องถิ่นก้าวสู่การเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนส่วนอธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ขับเคลื่อนทุกองค์คาพยพเพื่อการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น หลวงตาสินทรัพย์ จรณธัมโม ประธานพุทธอุทยานที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์แห่งนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งค่ะ ซึ่งเราจะได้และนำทุกท่านรวมทุกดวงใจเป็นหนึ่งเดียวในนามของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นั่นก็คือการขับเคลื่อนจากคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรที่จะฉลองนะคะในการจัดงานครบรอบ 10 ปี 1 ทศวรรษมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนค่ะ และตอนนี้
ม.กาฬสินธุ์แดนดินถิ่นแสงทอง เราทั้งหอมมาปรองดองและสามกาฬสินธุ์แดนดินถิ่นแสงทอง เราทั้งหอมมาปรองดองและสา สอนให้มีงานทำน้อมนำสังคม ปณิธาน หนึ่งราชภัฏคือตำนานแห่งศักดิ์ศรีสองราชมงคลวิชาการสื่อสารเพื่อการศึกษา ม.กาฬสินธุ์เรืองฟ้าประชาสุข ม.กาฬสินธุ์แดนดินแห่งน้ำดังเราต่างน้อม
นะคะและลำดับต่อไปค่ะสำหรับการเฉลิมฉลองครั้งสำคัญนะคะในโอกาสครบรอบ 10 ปีมหา
วิทยาลัยกาฬสินธุ์ได้ถ่ายทอดความรู้ ความเชี่ยวชาญ การจัดการเรียนการสอนแบ่ง
กลางแห่งการเรียนรู้ และก็เป็นศูนย์กลางของการพัฒนาท้องถิ่น เพื่อให้เติบ
ท่านแม่ทัพภาคที่ 2 ค่ะนะคะหลายท่านตั้งตารอนะคะอยากจะฟังในส่วนของการปาฐกถาพิเศษนะคะนับถอยหลังพร้อมกันเพื่อที่จะเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบครั้งสำคัญพร้อมกันครบรอบ1 ทศวรรษมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนค่ะ ด้วยความภาคภูมิใจ ในการ ปกป้อง
จริงๆผมก็อยากเว้าภาษา ทางบ้านเฮาอยู่เด้
ชาวนะคะไทยของเราทุกท่านค่ะท่านคือเกียรติยศอันงดงามและความภาคภูมิใจ ของชาตินะคะต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะท่าน
ถ่ายรูปแล้วเอาไปลง TikTok ด้วยนะ เดี๋ยวผมกลับไปผมจะไปรีวิวให้นะ
ต้อนรับการเสวนาค่ะ
เรียนท่านแม่ทัพภาค2นะครับท่านพลโทบุญสินภาคกลางนะครับท่านนายกสภาพลวุฒิท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็กราบเรียนสวัสดีทุกท่านนะครับที่ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การเสวนานะครับจากวันแรกสู่อนาคต1ทศวรรษมหาวิทยาลัยเพื่อการ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเสวนาเลยนะคะ เพื่อกระชับเวลานะคะเจเอเดี๋ยวเราขออนุญาตเริ่ม
การเปลี่ยนแปลงและมีการขับเคลื่อนอย่างไรในโอกาสครบรอบนะคะ 10 ปีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะ
กูว่าสัมภาษณ์พวกนี้ดีกว่ามั้ง
หนูจะเอาประเด็นนะคะหลวงตา
ข้อมูลความสุขมันไม่มี นะ เราแสวงหาอะไรล่ะ แสวงหาความสุขไหมฮะหรือยังล่ะเราจะไปเจอยังไงนะว่ามุ่งเข้าไปสู่ข้างนอกเราไม่รู้จักปรับสมดุล
คณะกรรมการที่พิจารณา ให้ผมได้รับโล่อันทรงเกียรติวันนี้จากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ น้อมรับ รางวัลนี้ด้วยความเคารพ แต่รางวัลนี้เนี่ยมันได้มาด้วยไม่ใช่ผมคนเดียว ผมใส่แต่งชุดฝึกมาวันนี้เพื่อให้ ทุกท่านได้ทราบว่า พี่น้องเรา หลายชีวิต ปัจจุบันนี้นักรบทหารนั้น ยังอยู่ที่หน้าแนว ยังตรึงกำลังอยู่ 4 คืน 5 วันที่ผ่านมานั้น ผมแต่งเครื่องแบบนี้ อยู่กับลูกน้อง มีความเสี่ยงเท่ากัน การรบสมัยใหม่ อยู่ไหนก็เสี่ยง โทรศัพท์ผมก็เลยหาย เขาน้อยใจว่าติดต่อแม่ทัพไม่ได้ ถ้ามีโทรศัพท์ GPS ก็จะขึ้นและจรวดก็จะไปหาแม่ทัพ พี่น้องก็ไม่รู้ ผมก็เลยออกมาว่าผมยังไม่ตาย ผมแต่งชุดนี้ เพราะ ลูกน้องผมบาดเจ็บ เสียชีวิตชุดนี้ ผมภูมิใจ แล้วก็ด้านซ้าย นี้ผมจะไม่ทิ้ง เหมือนกับพวกเรา 3 4 5 แถบนี่ พวกเราต้องช่วยกัน มันถึงเวลาหรือยังที่ พวกเราต้องช่วยกันประเทศไทย ช่วยแผ่นดินไทย ให้มีความมั่นคงเข้มแข็ง มันจะต้องไม่มีบุคคลใดที่มาโกงกินบ้านเมือง มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวิสัยทัศน์ที่ดีในการพัฒนาประเทศ ถึงเวลาหรือยัง มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ผมมาอยู่จุดนี้ และพี่น้องคนไทย ทั้งประเทศ อยากเจอ มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า หรือเพราะว่า ผมพูดแล้วทำ ทำแล้วพูด ไม่ใช่พูดอย่างเดียว มีโอกาส 21 วันที่เหลือ ผมจะเดินทางไปเยี่ยมน้องๆ นักศึกษานักเรียน ไล่จากอนุบาลไปจนถึง คุณป้าคุณยาย
ประธานนักเรียนมีแหละประธาน
ขอเสียงต้อนรับให้กับท่านพลโทบุญสิน ภาคกลางค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากและตอนนี้ค่ะด้วยความที่ ร่วมจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะนี่ก็คืออีกภาพบรรยากาศความประทับใจ อย่างที่สโลแกนของทหารท่านได้เคยพูดไว้นะคะเราจะ ค่ะและในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของผู้นำทุกภาคส่วน
เพราะว่า แม่ทัพต้องไปที่มหาลัยกาฬสินธุ์นะครับ ท่านอาจารย์ท่านนัดไปพบปะ ผมขออยู่หน่วยที่นี่เหมือนเดิม เพื่อแผ่นดินหรือยัง เราทำอะไรให้กับประเทศชาติ พวกเธอไม่ต้องไปจับปืนถือปืน
เยี่ยมเยียนทักทายลูกๆนักเรียนได้ณบัดนี้ค่ะ
กาฬสินธุ์แผ่นดินกว้าง เฮาทั้งปวงจังหอง พำ ย่อน้องทั่วอีสาน ยินดีเด้อ
ค่ะ ซึ่ง วัตถุมงคลนี้เราจัดทำขึ้นเนื่องในครบรอบ 111 ปีกาฬสินธุ์พิทยาสันค่ะ ค่ะและนอกจากนี้นะคะโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ซึ่งโดยเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์โดยนายกสภาองค์การนักเรียนก็มีวัตถุมงคลนะคะอยากจะเป็นผู้แทนในการ
ได้ซักถาม วันนี้ที่มากับ ประเทศไทยแม่ทัพเนี่ยมากับประเทศไทยตลอด จะมีธงชาติไทยอยู่ติดเครื่องแบบนี้โดยตลอด อยู่ด้านซ้ายลุงแม่ทัพนี่ ไปไหนมาไหนเอาประเทศชาติไปด้วย มันหมายถึง แม่ทัพจะต้องรักษาสามสีนี้ ไว้ด้วยชีวิต หมายถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เช่นเดียวกับพวกเรา ที่ร้องเพลงชาติเสาธงอยู่ข้างหน้าพวกเรานี่ ขอให้พวกเราได้ยึดมั่นได้ช่วยกันรักษา สามสีนี้ที่บรรพบุรุษของพวกเรา ได้สละเลือดเนื้อและชีวิต มาเพื่อสามสีนี้ ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรแล้วพระเจ้าตากสิน พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ไปไล่เอาผืนแผ่นดินนี้ ไล่มาบางยุคบางท่านก็ได้เยอะบางท่านก็ถูกเขามาเอาคืน สมัยพระนเรศวรนี่ ประเทศไทยนู่นอยู่รอยต่อประเทศจีน เกือบถึงอินเดียนู่น แต่ด้วย ประเทศมหาอำนาจที่เขามีอำนาจมากกว่าเรา เขาก็มารุกราน ปัจจุบันก็เหลืออยู่เท่านี้ เหลือเท่าที่เห็นนี่ในยุคของพวกเรา บรรพบุรุษของพวกเราได้ รักษาไว้มาตั้ง ทุกยุคทุกสมัย พวกเราจะต้อง เป็นหนึ่งเดียว อย่าแตกแยกความสามัคคี ครับ และพี่ๆลุงทหารที่เขาทำหน้าที่ตรงนี้ เขายังมีกำลังใจดี แม้ว่า หลายท่านได้เสียชีวิต ทั้ง 18 นาย บาดเจ็บ หลักร้อย เขาทำเพื่อทวงแผ่นดินคืน เขมรเข้ามา ยึดไว้นานแล้ว แม่ทัพนอนไม่ค่อยหลับมารับหน้าที่ แล้วมันทำไมมันมาอยู่ในแผ่นดินไทย เมื่อถึงเวลา ด้วยเหตุด้วยผลด้วยสิ่งแวดล้อมที่พร้อม เพราะว่าเราถูกกระทำก่อนเพราะเขาต้องการที่จะมาเอาแผ่นดินเพิ่ม โชคดี มันเป็นยุคแม่ทัพบุญสินพอดี นอกจากไม่ได้แล้วมันยัง เอาแผ่นดินกูคืนอีก และจะทำอีกถ้ามีโอกาส เหลือเวลาอีก21 วัน คิดได้เท่านั้นแล้วก็4 คืน 5 วัน ลุงทหารไปเอาแผ่นดินเราคืน มาได้11 จุดรวมถึงภูมะเขือด้วย แต่พี่ๆเรา ต้องสละชีพ บางส่วนบางท่านก็ขาขาด บางท่าน ขาขาดแขนขาดตาบอดพร้อมกัน อะไรคือคำตอบที่ทำให้พวกเขาต้องทำอย่างนั้น พ่อแม่เขายืนอยู่หัวเตียงเขาคิดยังไง น้องร้อยตรีจบใหม่อนาคตไกล จบมาได้ปีเดียวขาขาด และเขาพูดอยู่คำหนึ่งว่า ผมขออยู่หน่วยที่นี่เหมือนเดิม ไม่มีขาก็อยู่ แล้วก็จะไปรบอีก แล้วพวกเรา ทำความดีเพื่อแผ่นดินหรือยัง เราทำอะไรให้กับประเทศชาติ พวกเธอไม่ต้องไปจับปืนถือปืนเหมือนกับพี่ๆทหารก็หรอก แต่ขอให้เป็นคนดีของประเทศชาติ ตัวอย่างไหนที่ไม่ดีก็อย่าไปปฏิบัติ พวกเราโตขึ้น จะต้องรักษาสามสีนี้ไว้ สามสีที่อยู่บนแขนแม่ทัพนี่ ชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ต่อไปพวกครูที่อยู่ข้างหน้าพวกเรานี่รวมถึงแม่ทัพด้วยก็จะแก่แล้ว ประเทศชาติจะต้องอยู่กับพวกเธอที่นั่งอยู่ตรงนี้ หนึ่งในนี้ไม่แน่อาจจะมายืนเป็นแม่ทัพ เหมือนแม่ทัพบุญศิลป์นี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความตั้งใจเรียนพวกเรา ขอให้พวกเธอได้ มีความ ขยันหมั่นเพียร มีความเสียสละอย่าเห็นแก่ตัว รักเพื่อน อย่าทะเลาะเบาะแว้งกันให้อภัยกัน ให้มีหลักธรรม ในการดำเนินชีวิต ฝากคุณครูสองวิชานี้ อย่าทิ้งวิชาประวัติศาสตร์แล้วก็วิชาศีลธรรม การแต่งกายดีใส่สูทผูกไทไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนดี คนดีมันอยู่ที่ใจอยู่ที่พฤติกรรมอยู่ที่สันดานคน แม่ทัพจะพูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆมีหลายท่านมาเสนอให้แม่ทัพ ไปเล่นการเมืองไป มีแต่ตำแหน่งสูงๆที่จะมอบให้ แต่แม่ทัพไม่เอา จะอยู่อย่างนี้แหละพี่น้องประชาชน นะครับอยู่กับพี่น้องประชาชน แต่อาจจะหน้าตาเหมือนมนแคนสักหน่อยก็ต้องขออภัยด้วย แต่หลายท่านไปดูมาแล้วบอกว่าหล่อกว่าว่างั้น บางคนแอบไปดูมนแคนใกล้ๆแล้วมาเทียบดูกับแม่ทัพ ศิลปินมันไม่น่าเหมือนนะครับมันก็ดีนะแม่ทัพมนแคนฉายา นะครับก็ วันนี้มาเยี่ยมน้องๆขอให้พวกเราตั้งใจเรียนเป็นคนดีตั้งใจเรียนตั้งแต่บัดนี้ อย่าคิดว่ามันจะมีเวลาเวลามันผ่านไปเรื่อยๆพวกเธอต้อง ขึ้นม.ต้นม.ปลายแล้วก็เข้ามหาลัย แล้วพวกเธอจะได้ไปเรียนในสิ่งที่อยากจะเรียน เป็นอะไรก็ได้ที่เราชอบ แต่ที่สำคัญที่สุด ต้องเป็นคนดีของประเทศชาติบ้านเมือง อย่าโกงกิน อย่าซื้อสิทธิ์ขายเสียง ต่อไปนี้ ให้มีความเสียสละ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อน ดูแลกันทุกข์ยากมีจนนั่นมันเป็นเรื่องของบุคคล แต่สุดท้ายเขาก็คือเพื่อนเรา ก็ฝากขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคน ให้ พวกเธอได้ประสบความสำเร็จ ในการเรียนหนังสือ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงแล้วก็ได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังไว้ทุกคน ลุงแม่ทัพเป็นกำลังใจให้ เป็นคนดีของประเทศชาติบ้านเมืองเป็นคนดีของพ่อแม่เป็นคนดีของครูบาอาจารย์ เสียสละแล้วก็ช่วยกันดูประเทศชาติต่อไป ให้พวกเรา มีความคิดของตัวเองอย่าเชื่ออะไรง่ายๆแม้กระทั่งลุงแม่ทัพมาพูดตรงนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อ ไปดูให้ดีถ้าเชื่อก็เชื่อ